ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คน หลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกัน ให้มากขึ้นก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษท่านก็สามารถพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big One เก้าเก้า แค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกัน ทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีด ด้ามไม้นะครับ ฝักไม้ที่วางไว้หน้ากล้องนะครับ ขณะนี้แล้วก็จะมีมีดด้ามงานะครับนะขนาดใหญ่หรือเรียกว่าเป็นมีด แบบควานช้างนะครับนะที่วางไว้หน้ากล้องให้ท่านได้ชมไปด้วย แต่หลักๆวันนี้นะครับจะได้นำเอาเป็นมีดขนาดจิ๋วหรือว่าเป็นมีดสลิกานะครับมีความยาวเพียงสองนิ้วนิดๆเท่านั้นเองนะครับจะมาให้ท่านได้ชมนะครับนะก็คือ เป็นมีดที่ ผมได้รวบรวมนะครับผมได้เก็บนะครับนะ ไว้ที่เซฟนะครับไว้ในเซฟก็วันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษนะครับก็จะนำมาให้ท่านได้ ชมนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นะก็ถือว่าเป็นมีดที่ ต้องเรียกว่าเป็นมีดชั้นครูนะครับอีกเล่มหนึ่งนะก็เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋วเรียกว่าพริกขี้หนูเลยทีเดียวนะครับจะมาให้ท่านได้ชมนะวันนี้นะ เอาล่ะนะครับก็ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะก็ สำหรับนะครับท่านไหนนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะ ใน แต่ละคลิปในแต่วิดีโอของผมนะครับก็ หากท่านเข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะครับท่านไหนเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะก็เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับนะ ผมเองก็ได้ จะได้มีกำลังใจนะครับเข้ามา ค่อยๆนะครับนำเอาเครื่องรางหรือว่าเป็นมีดหมอของครูบาอาจารย์ของเราในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะก็คือ ในเขตภาคเหนือตอนล่างก็มีตั้งแต่จังหวัดชัยนาทขึ้นไปนครสวรรค์กำแพงเพชรตากแล้วก็พิจิตรพิษณุโลกไปยันโน้นนะครับนะจังหวัดเพชรบูรณ์นะอันนี้ก็ถือว่า ทั้งหมดก็ล้วนแต่ว่าเป็นอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับที่สำคัญในเขตภาคเหนือตอนล่างนั้นก็จะมีพระอริยสงฆ์และก็หรือว่า มีพระเกจินะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะต้องเรียกว่า เยอะขนาดไหนเรียกว่านับไม่ถ้วนกันแล้วกันนะครับนะ ถ้าเกิดเหนือนครสวรรค์ขึ้นไปสักนิดหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพิจิตรแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงจังหวัดพิจิตรก็จะนึกถึงหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลาน นะท่านก็อยู่ในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรของเรานี่แหละนะครับนะ อ่าแล้วก็อยู่ใกล้ๆนะครับนะในเขตอำเภอโพธิ์ทะเลก็จะเป็นอำเภอนะ เขาเรียกว่าอ่า อ่าหลวงพ่อนะครับนะหลวงพ่อ พิมพานะหลวงพ่อพิมพานะครับนะก็ ท่านก็อยู่ ห่างจากอำเภอโพธิ์ทะเลไปก็ ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เท่าไหร่นะ ก็นั่นแหละครับอยู่ในเขต หนองตะงูนะนะครับนะ วัดหนองตะงูว่ากันง่ายนะครับนั่นก็เป็นจะเป็นหลวงพ่อพิมพานะครับนะ อ่าก็ เป็นที่รู้จักกันนะครับนั่นแหละครับก็ มีพระอริยเกจินะครับนะชื่อเสียงโด่งดังนะค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่คือก็ได้เรียนให้ท่านได้ทราบนะครับ เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะได้นำเอานะครับนะเป็นมีดเล่มนี้นะครับเป็นมีดจิ๋วเล่มนี้นะครับนะมาให้ท่านได้ชมนะ อ่านะครับมาให้ท่านได้ชมนะเล็กขนาดไหนนะครับเนี่ยเล็กแค่นี้นะครับนะเล็กขนาดนี้นะ อ่าจิ๋วจริงๆนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะก็จะเป็น อ่าสาลิกานะครับรวมด้ามฝักนะ เอาเฉพาะใบอยู่ที่นิ้วกว่าๆนะครับอยู่ที่นิ้วนิดๆนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ อ่า สองจุดห้า เท่านั้นเองนะไม่ถึงด้วยซ้ำไปนะครับต้องเรียกว่าสองนิ้วนิดๆนะประมาณนี้นะครับนี่ก็ เอามาให้ท่านได้ชมมาให้ท่านดูนะครับดูตรงไหนอย่างไรก็ เต็มไปด้วยนะครับนะความเก่าเต็มไปด้วยความเข้มขังนะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับนะมันจิ๋วจนเรียกว่าจับแทบไม่ติดนะ ที่สำคัญนะครับเป็นมีดที่มีความงดงามมากนะครับเป็นมีดที่ ดูตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยเสน่ห์นะครับนะงาก็ ถ้าดูตัวจริงนะครับถ้าดูของจริงเนี่ยก็รู้สึกว่าจะงดงามมากสำหรับมีดเล่มนี้นะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ท่านได้ชมนะครับวันนี้ เอาล่ะนะครับก็สำหรับวันนี้ผมจะใช้เวลานะฮะในการทำคลิปอันนี้สั้นๆนิดเดียวก็ไม่เกินประมาณสักยี่สิบนาทีเท่านั้นแหละนะ ก็เป็นนั้นว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้ว นะครับก็อย่าลืมนะครับนะเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับหรือว่าท่านไหนที่ดูแล้วนะครับหากท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็ ก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยกลับนะครับนะอย่าไปเก็บข้อสงสัยกลับบ้านนะครับให้ท่าน โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกของผมนี่แหละ นะเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะก็โทรเข้ามานะครับนะพูดคุย กันได้เลยนะครับนะก็ ทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวนะครับแล้วก็คำตอบเดียวก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะครับนะอันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตก็จะไม่ตอบนะก็จะไม่ตอบเรียนท่านเอาไว้ในแต่ละคลิปในวิดีโอแล้วล่ะนะครับนะ อันนี้พยายามจะ ให้ท่านนะครับนะ ดูกล้องจะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับรู้สึกจะฟ้าฟ้ามัวมัวนิดหนึ่งนะ เอาล่ะนะครับก็สำหรับมีดเล่มนี้นะ อ่า อ่าก็จะให้ท่านได้ได้ได้ดูนะครับนะในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับส่วนที่หนึ่งก็ เรียกกันว่าฝักนี่แหละนะครับนะเดี๋ยวจะขออนุญาตซูมเลยนะครับนะ ให้ท่านเห็นความชัดๆนะครับเห็นความเก่านะครับนี่นะครับ เห็นความ นะครับนะจะซูมยังไงให้ท่านเห็นจุดสำคัญสำคัญนะจะเป็นในเรื่องของแหม นะครับในเรื่องของแหมนะนี่นะครับเอนะครับก็ จับมันเล็กเกินนะครับนะก็จับก็แทบไม่ติดนะกลัวจะหลุดมือนะครับ อ่านี่นะ อ่านะครับแหมนะในส่วนของ อ่าดูในส่วนของไข่ปลานะครับนะก็มียังมีความ คมชัดลึกยังมีความชัดเจนอยู่ว่ากันง่ายนะนี่นะอ่าให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับจะเป็นแบบนี้ นะครับนะไม่ว่าจะเป็นแหมในส่วนของกันก็ดีนะครับยังมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของฝักนะครับนะโคนของฝักนะ อ่าหรือว่าปลายของฝักนะครับก็ยังมี ในส่วนของแหมเนี่ยยัง คมชัดลึกอยู่นะในส่วนของไข่ปลาก็ดีนะครับ นะยังมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะ ดีทั้งหมดนะครับดีทั้งหมดนี่เป็นมีดเล่มนี้นะ ส่วนงานะครับก็ยัง นะครับเห็นลายงาชัดเจนนะครับนะเห็นลายงาชัดเจนนี่นะก็ พยายามจะให้ท่านได้ดูในส่วนของนี่นะครับนะ ลายของงานะ เรียกว่า เป็นงาธรรมชาตินะครับนะงาดิบๆนะไม่ได้อบไม่ได้ย้อมไม่ได้เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะก็ท่านจะ เห็นได้ว่านะครับนะในส่วนของ อ่า นะครับนะ ลายงาก็ยังเป็นธรรมชาตินะครับที่สุดนะว่าง่ายๆเป็นธรรมชาติที่สุดนี่ก็คือให้ท่านได้ดู นะครับให้ท่านได้เห็นในส่วนของของด้ามนะครับในส่วนของด้ามนี่นะ ดูตรงไหนอย่างไรก็ เต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะมีดเล่มนี้เขาเรียกว่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์ที่สำคัญก็จะเป็นมีดอายุกลางนะ เป็นมีดยุคกลางแล้วก็เป็นศิลปะของช่างสอนนะครับ นะก็เรียนท่านเอาไว้นะครับจะได้ไม่ต้องไปสับสนนะเผื่อท่านจะต้องไปเจอไปเจอที่ไหนนะครับอย่างไรนะสำหรับท่านที่กำลัง ศึกษานะก็ จะไม่ต้องไปผิดพลาดนะครับไม่ต้องไป เสียความรู้สึกว่ากันง่ายนะครับนะ นี่นะครับให้จำไว้เลยนะครับเป็นมีด สาลิกาขนาดจิ๋วนะครับเป็นมีดด้ามงาฝักงานะเอามาให้ท่านได้ชมนะครับ อ่านี่นะครับนะในส่วนของไข่ปลานะนี่ก็เอามาให้ท่านได้ สัมผัสนะครับเอามาให้ท่านได้ดูความชัดนะครับความงดงามของมีดเล่มนี้นะก็เป็นอันว่านะครับ ถ้า ดูแล้วนะครับนะมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรก็ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนยกเว้นคำถามเดียวคำตอบเดียวก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะครับนะ จริงๆแล้วดูแล้วมันเหมือนกับเป็นคำถามและคำตอบดูเหมือนจะดีแต่ถ้าตอบไปแล้วส่วนใหญ่จะเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะไม่ใช่ส่วนใหญ่ตอบไปแล้วเป็นข้อเสียเลยนะครับเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีว่ากันง่ายนะครับเพราะนั้นการทำงาน ทุกอย่างนะครับนะเมื่อทำแล้ว ถ้าเราทำไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีก็ไม่ควรจะไปทำนะครับนะก็ที่สำคัญก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะ ส่วนใหญ่นะครับตอบไปแล้วมันเป็นคำตอบที่ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนและคนที่จะถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นคนที่ถามเข้ามานะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะโอเคก็เดี๋ยวผมจะ อ่านะครับก็คือดึงนะครับนะ ในส่วนของใบนะครับนะในส่วนของใบ เอามาให้ท่านได้ชมนี่นะครับ อ่าพูดถึงใบนะก็นะครับนะพอถอดใบออกมาเสร็จปั๊บก็ ไปชมในส่วนของภายในฝักบ้างนะครับไหนนะภายในฝักนะครับก็ พยายามจะให้ท่านได้เห็นนะครับนะทั้งภายนอกและภายในนะ ภายนอกว่าเก่านะแต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านะครับอันนี้ก็ให้ท่านได้ชมให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะวางฝักเอาไว้ก่อนนะครับนะ เป็นมีดที่หาชมได้ยากนะครับสำหรับมีดแบบนี้นะครับมีดเล่มนี้นี่นะ อ่านะครับใบนะครับนะก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับนะนิ้วนิดๆเท่านั้นเองนะครับนะแทบจะไม่ได้นิ้วด้วยซ้ำไปนะ อ่าเป็น เป็นมีดขนาดเล็กขนาดจิ๋วจริงๆนะครับที่ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนี่นะ อ่าเป็นนะครับ อ่าแต่งดงามมากนะครับอ่าร่องเลือดท่านจะเห็นว่ายังเป็นรอยหยักๆนะครับก็บ่งบอกถึงการตอกแล้วก็ ด้วยมือนะครับนะการตอกด้วยมือนะเอาไว้ นี่นะครับเดี๋ยวพยายามจะซูมให้ท่านได้เห็นความ คมชัดลึกนะให้เห็นความชัดเจนว่ากันเพราะเราไม่ต้องการที่จะมา ปิดมาบังกันนะครับอยากจะให้ท่านเห็นจะๆนะ อ่านี่นะครับก็นะซูมพยายามจะ ให้ท่านได้ดูนะครับนะท่านดูในส่วนของไข่ปลานะครับนะแหมรัดกันนี่ก็ ในส่วนไข่ปลาก็ละเอียดอ่อนมากนะครับนะเป็นศิลปะ ฝีไม้ลายมือของช่างสอนนะครับนะ นี่ก็แต่ก็จะมีรอยสึกนะไปพอสมควรนะ เล็กขนาดนี้ก็ยังเป็นแหมเจ็ดเก้าอยู่นะครับนะแหมเจ็ดเก้าก็หมายความว่าข้างล่างก็จะมีลวดนะมีเส้นแหมนี่รัดเจ็ดเส้นนะครับ นะแล้วก็ข้างบนจะมีรัดเก้าเส้นนะในส่วนของแหมนะแล้วก็นี่ครับนะแหวนที่รัดนี่ก็จะเป็นเงิน นะ ที่ท่านเห็นอยู่ก็จะเป็นเงินอาจจะเป็นนาคเป็นนาคนะครับเป็นนาคกับเงินนะ มีดเล่มไหนก็แล้วแต่ที่มีนาคกับเงินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะแต่ถ้าเล่มไหนมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ มีทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอันนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะ อ่าก็ได้นะฮะก็เรียนท่านเอาไว้แบบนี้นะครับนะเป็นมีดสามกษัตริย์นะก็อันนี้ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับ อ่ามองตรงไหนอย่างไรก็ อ่าเต็มไปด้วยความเก่านะครับแล้วก็เต็มไปด้วยความ อ่าเป็นธรรมชาตินะที่สำคัญนั้นปรากฏความเป็นจริงทั้งหมดนะครับนะมีดทุกเล่มที่ผมมาให้ท่านได้ชมนะครับว่า ผมไม่อยากจะไปบอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะคนพูดเนี่ยจะพูดให้ดีอย่างไรแบบไหนก็ได้หมดนั่นแหละนะแต่ถ้าของไม่ใช่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ เป็นอันว่านะครับสิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนะครับก็คงไม่ใช่ผมนะ อ่า ทั้งทั้งที่ผมเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่คัดเลือกเป็นผู้ที่คัดกรองนะครับมีดแต่เล่มนะครับจากประสบการณ์ตรงผมมาเป็นอย่างดีนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าผมจะบอกว่าพูดเองเออเองนะครับชงเอง นะกินเองอะไรต่างๆพวกนี้มันก็คงไม่ใช่นะครับนะแต่สิ่งที่จะบอกท่านได้ดีที่สุดนะครับนะก็คือความ ใช่นะครับความใช่ของมีดนะนะเขาก็จะบอกนะครับนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเก่านะของอ่า อ่าสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับนะที่ปรากฏอยู่ในหน้ากล้องเนี่ยนะครับนะก็คือ อ่าเป็นสิ่งที่จะบอกท่านว่าใช่หรือไม่ใช่นะ นะก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะผมจะไม่ ไปบอกว่านะครับมันดีอย่างนั้นมันสุดยอดอย่างนี้นะครับนะแต่มีดหลวงพ่อเดิมทุกเล่มนั่นแหละนะครับนะถ้าผ่านการปลุกเสก นะมานะครับแล้วเนี่ยก็ถือว่า เต็มเปี่ยมไปด้วยความใช่นะครับนะอย่างนี้เป็นต้นเพียงแต่ว่า เล่มไหนนะครับนะเมื่อนำมาแล้วเนี่ยนะครับนะนำมาใช้แล้วเนี่ยจะผ่านร้อนผ่านหนาวหรือเรียกว่าผ่านประสบการณ์นั่นแหละนะ มากกว่ากันนะมากกว่ากันต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ในส่วนของราคาบางท่านก็ถามผมมานะครับนะอาจารย์ Nakarin ก็ ทำไมเล่มนั้นแพงจังเล่มนี้แพงจังประมาณนี้นะครับนะจริงๆในเรื่องของราคานะครับนะผมก็เคยเรียนเอาไว้ในแต่ละคลิปในวิดีโอนะ มีดที่มีราคาแพงก็คงไม่จำเป็นต้องเป็นเป็นด้ามงาเสมอไปนะครับนะบางทีมีดด้ามไม้ฝักไม้นี่ก็ มีราคาที่แพงกว่ามีดด้ามงาฝักงาก็เยอะนะ ทำไมล่ะครับจึงเป็นอย่างนั้นอาจารย์ Nakarin ประมาณนี้นะครับนะแกงที่ได้เคยเรียนไปนะครับนะ เพราะมีดแต่เล่มนี่ก็คือมีประวัติความเป็นมาต่างกันก็หมายความว่า ใช้มาแบบไหนแล้วก็ผ่านอะไรมาบ้างประมาณนี้นะครับนะบางเล่มก็ไม่เคยผ่านอะไรมาเลยนะครับทั้งๆที่เป็นมีด อาจารย์เดียวกันเป็นรุ่นเดียวกันเป็นปีเดียวกันนั่นแหละนะแต่ก็บางเล่มก็ยังไม่ได้เคยไปเจอไปเจอเรื่องราว นะเขาเรียกว่า ต่างๆนะครับไม่ได้เคยไปพบไปเจอนะครับนะปาฏิหาริย์อะไรต่างๆพวกนี้มานะอย่างนี้ก็ราคาก็จะต่างกับเล่มที่เคยเจอเคยเจอนะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์นะครับนะถ้าเล่มไหนผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างเยอะนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับใครๆก็ต้องการว่ากันง่ายนะ ใครๆก็อยากได้หรือถ้าหากใครนะครับมีไว้ในครอบครองนะนอกจากที่จะเป็นผู้ที่โชคดีแล้ว ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของบุญวาสนานะครับนะถือว่าเป็นผู้ที่มี บุญวาสนาค่อนข้างที่จะ ดีเลยทีเดียวนะครับนะ นะครับนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ใช้เวลามากนะครับนะเป็นอันว่านะอาจจะถ้าผมพูดนะครับนะตรงไหนที่มันไม่ ตรงประเด็นนะครับหรือว่าพูดแล้วไม่เคลียร์นะพูดแล้วไม่เข้าใจเอาง่ายๆนะครับก็ ท่านก็สามารถที่จะติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ของผมได้ นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะได้เลยนะครับนะก็ ถือว่ามีดเล่มนี้นะครับถือว่าเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะ เป็นมีดที่จิ๋วนะครับแต่แจ๋วนะเล็กพริกขี้หนูว่ากันง่ายนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ฝักไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะก็ ในส่วนของงานะก็ที่ท่านเห็นอยู่นะครับคงไม่ต้องไปอธิบายอะไรกันมากนะ สิ่งที่นะครับนะสิ่งที่ใช่จะปรากฏนะครับนะจะบอกท่านนะเป็นอย่างดีนะครับนะต่อให้ผมบอกว่าดีขนาดไหนใช่ขนาดไหนนะ บางบางท่านก็ไม่บอกว่าไม่ใช่หรอกครับประมาณนี้นะครับนะก็สำหรับมีดเล่มนี้ ฝากท่านเอาไว้นะครับนะท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้ว หากมีข้อสงสัยหรือว่าต้องการที่จะพูดคุยรายละเอียดนะครับสอบถามเพิ่มเติมก็ กดมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ หรือไม่ก็นะครับอยากจะชมภาพนะครับนะภาพนิ่งที่ผมถ่ายเอาไว้เต็มฝักเต็มด้ามนะครับนะก็ สามารถที่จะนะครับนะภาพถ่ายเต็มใบเต็มฝักเต็มด้ามก็มีให้ท่านได้ชมแต่ท่านต้องแอดไลน์นะครับนะ ท่านต้องแอดไลน์เข้ามานะครับนะก็ พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะ บิ๊กวันเก้าเก้าว่ากันง่ายนะครับนะท่านดูนะ ท่านดูความงดงามของของมีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้นะนี่ก็ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับก็ ท่านลองดูด้วยด้วยด้วยตาของท่านเองนะครับเมื่อดูแล้ว ติดตรงไหนสงสัยตรงไหนนั่นแหละครับนะก็ อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะให้ติดต่อมานะให้พูดคุยกันนะครับนะ เคลียร์นะครับนะรายละเอียดกันได้นะครับนะ อ่าเป็นมีดยุคกลางนะครับเป็นศิลปะของช่างสอนนะ ก็บอกกันได้แค่นี้นะครับนะก็ เอามาให้ท่านได้ดูมาให้ท่านได้ชมนะครับนะ อ่าก็อย่าลืมนะครับนะท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้วนะครับก็ อ่าอย่าลืมนะถ้าเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะและที่สำคัญนั้นก็ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะก็ คงจะเกิดประโยชน์นะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับนะผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมหรือผู้ที่กำลังต้องการที่จะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษา เข้ามาหาความรู้เพิ่มเติมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะก็ เมื่อดูแล้วนะครับเมื่อชมแล้วก็อย่าลืมนะครับนะก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะ ก็ถามเข้ามาได้เลยนะครับนะก็ ท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อชมแล้ว นะครับนะก็หากเห็นว่าดูดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ เอาละนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาก็ ยี่สิบกว่านาทีนะครับผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับนะแต่ว่าให้ เขาเรียกว่ากระชับกระชับนะครับนะไม่อยากให้ยืดเยื้อมากนะก็เนื่องจากว่า เราไม่อยากจะรบกวนเวลาของท่านคือมากจนเกินไปว่ากันง่ายนะแต่จริงๆแล้วการเรียนรู้นะครับก็ ถ้าใครเข้ามา ชอบการเรียนรู้นะครับอยากจะศึกษา เครื่องรางหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับถือว่า ไม่ได้ง่ายเลยนะครับไม่ได้ง่ายเลยนะก็ ถ้าอยากจะศึกษาถ้าอยากจะติดตามนะครับนะเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมนี่ก็ ท่านก็ คลิกเข้ามานะครับนะคลิกเข้ามานะค่อยๆเรียนรู้นะครับค่อยๆศึกษาไปนะก็อย่าไปรีบร้อนว่ากันง่ายนะ อ่านั่นแหละครับก็นะครับนะเอาละก็สำหรับวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสิ่งที่ผมได้ นำเอานะครับนะเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์นะครับนะสวยๆดีๆแบบนี้เล็กๆนะจิ๋วแต่แจ๋วขนาดนี้มาให้ท่านได้ชมนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งเลยก็คงจะเกิดประโยชน์สำหรับท่านนะครับนะไม่มากก็น้อยนะครับนะ อ่าก็หรือว่าท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อติดตามรับชมแล้วนะครับหากมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างไรนะครับก็ สามารถนะครับนะ ติดต่อสอบถามกันนะครับเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบนะครับให้กับทุกท่าน ได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับหลับวันนี้นะครับผม Nakarin มีดหมอก็ กล่าวคำว่านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ